วันพฤหัสบดีที่ 6 กรกฎาคม 2566 ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ปฏิบัติภารกิจที่สำคัญดังนี้ ในเวลา 9 นาฬิกา ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม ธรรมะสู่โรงเรียน ตามโครงการเข้าค่ายปฏิบัติธรรมโรงเรียนบ้านคลองแค ณ วัดสิรินธรเทพรัตนาราม โดยมีนายธเนศ โชควิเศษชัยสิทธิ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครู และนักเรียน เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ จำนวน 105 คน ในเวลา 13 นาฬิกา ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ลงพื้นที่ตรวจราชการ ณ โรงเรียนวัดใหม่หนองพระองค์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลสวนหลวง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนายถวิล แซ่ตั้ง ผู้อำนวยการสถานศึกษาและคณะครูให้การต้อนรับ เพื่อติดตามผลการจัดการเรียนการสอนให้ได้มาตรฐาน ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพและปลอดภัย โดยเน้นย้ำสถานศึกษาเรื่องการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้สามารถดูแลนักเรียนทุกคนได้อย่างทั่วถึง และช่วยเหลือเด็กเยาวชนกลุ่มเปราะบาง เพื่อให้เด็กกลุ่มนี้มีโอกาสเรียนรู้เท่ากับคนอื่น และได้รับสิทธิเสมอภาคอย่างเท่าเทียมกัน รวมไปถึงการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ขอความร่วมมือสถานศึกษาทุกแห่ง ศึกษาข้อมูลรายละเอียดจากคู่มือการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ประจำปีการศึกษา 2566 สำนักพัฒนากิจกรรมนักเรียน สำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ และเน้นเรื่องการจัดเมนูอาหารกลางวันตามระบบไทยสคูลลันช์อย่างมีประสิทธิภาพและครบถ้วนตามหลักโภชนาการ และทั้งหมดนี้คือ SAKHON NEWS ข่าวเด่นประจำวันจากสพป.สมุทรสาคร